วันนี้จะพามาดูเด็กนะคะ เด็ก <laughs> ไม่ค่อยสบายแต่อยากเรียนศิลปะ ต้องเรียนเองที่บ้านเนาะ
หนูจะทำ เออใส่ดู
ดูเสียงขึ้นจมูกมาก
อู้สวยเลยอ่ะ
อ๋อไหนๆเขาดูใกล้ๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใส่รุ้งยาวๆ
ทำใส่ลุงผสมกันเหรอ
ใช่ สวยไหม
สวยค่ะ
ทำไมน้ำมันเป็นสีนี้เลยอ่ะ
ก็หนูเอาเอาสีผสมกันนะ มันก็ต้องเป็นสีนั้นสิคะลูก
<laughs>
อาจจะมาหัวเราะอีก
หนู
เอาทิชชู่ซับมันก่อนลูก มันจะได้ไม่เปียก
หนูจะโอ้ยมันเริ่มไปอีก
ไหวไหมลูก
ไหว
ไม่ไหวสั่งขี้มูกด้วยนะ
<laughs>
เดี๋ยวขี้มูกไหลลงไปในถังสีนะ
แม่ไหลแบบแม่ เอ๊ะชิด เย่ได้แหละ อ่าอันนี้ต้องไปด้วย โอเค หนูก็จะทำนี้ดอกไม้ ใส่ดาว
นี่สีเขาสีเขาได้มาใหม่
ซื้อมาจากทุกทุกทุกอย่างยี่สิบบาท
<laughs> ไปช้อปปิ้งมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาท ได้มาหลายอันเลย มีกี่สีนะลูกไหนดูสิ อันนี้สีดำ
มีสีม่วงเขียวแล้วก็เหลือง น้ำเงินฟ้า แล้วก็ส้มขาว แล้วก็ สีน้ำตาลแดงแล้วก็ดำ
อ๋อโอเคอ่ะ เดี๋ยวมาดูซิรถรถที่ทาสีไปแล้ว อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคะ
เออ
ทาสีรถไปแล้ว โอ้
หนู
แล้วหนูจะทำอะไรต่อ
จะ ทำต้นไม้
ต้นไม้ยังไงอะคะ
หนูจะทำต้นไม้สวย
อันไหนลองดู
ต้องซับก่อน ทำได้ไหม สีราดไปเรื่อยๆเลย โอ้สวยมากเลยอ่ะ <laughs> อาย
ป๊าป๊าพัดลมมันมันเป่ากระดาษรั่วค่ะป๊าป๊าช่วย
ปิด
แป๊บนึงแป๊บนึง
สวย นี่แม่โพสอยู่ใช่ไหม
ไม่พอดค่ะหนูทำไปเลยลูกไม่ไม่แม่ไม่ตัดต่อ แม่เอาแบบว่า เอาแบบเรียวเลย
โอ้ย
เลอะ
น้ำ ซับไหม
โอเค โอเค
อุ้ยน้ำอ่ะมันติด
ป๊าป๊าเขาพอดพัดลมให้แล้ว
เว้ย ดูทำดอกไม้
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าทำต้นไม้ แล้วตรงนี้ตัววีหรือต้นไม้ลูก
ก็ต้นไม้ไง
อ๋อเป็นต้นไม
หนูจะเติมสีเขียวเข้าไปก่อนแล้วค่อยเติมสีแดง
้ ได้ค่ะได้อะ
ตุหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย ติดหนูเลย
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องกลัวเลอะค่ะ
ค่อยอาบน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวพับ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  นี่อุ้ยโอ้โห เหมือนมาเล่นสีน้ำเลยเหรอ โอ้โห หรือเหมือนเล่นสีเทียนเลยอ่ะ เหมือนเล่นสีเทียน เงี้ยเลย มีเขียนเสร็จแล้วก็จะ เติมแดง ล้างน้ำก่อนอุ้ยดู
ซับด้วยอ่าซับซับแป้งจะได้ไม่เปียก
ถ้าเปียก <laughs> ใส่สีชมพูแดงแล้วกัน
ไม่เขียวแดงเป็นไฟเขียวไฟแดงเลยเหรอลูก
ไม่ใช่มันคือดอกไม้ ดอกไม้กับต้นไม้อุ้ยหยิบเยอะมาก โอ้ย อ่าอันที่อยู่บนต้นไม้คือแอปเปิล
อ๋อ ต้นแอปเปิลไหนมาดูต้นแอปเปิลใกล้ๆสิ
มีแอปเปิล
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ไม่ใช่ คือแอปเปิลอย่างเดียว
อ๋อ
จุดวงกลมบ้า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 ระบาย
นี่ต้นแอปเปิล
ใช่
อืมมหัศจรรย์มากต้นแอปเปิล
ซับซับซับก่อน ทำแม
อืม เอาทิชชู่เพิ่มไหมคะ
่ โอเค
โอ้โหต้นแอปเปิล ไอ้เส้นปะนี่คืออะไรคะ
อะไร มันมีเส้นป่า เอ้ย โดนเลย ซับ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 มันเป็นอะไรถึงมากเลย
ต่อไปใช้สีอะไรคะ
เขียว
เขียวนี้ช่วยอะไรคะลูก
ช่วยให้ต้นน้ำมันเป็นสีเขียว
อ๋อชอบสีเขียว
จริงแล้วชอบสีฟ้า
อ๋อ
ใช้แปรงนี้มั่ง อันนี้แปรงของร้านนะไม่ใช่แปรงเรา เสร็จแล้วต้นแอปเปิ้ล
ไหนคะดูใกล้ๆ อันนี้ต้นแอปเปิลมีลูกมีลูกแอปเปิลกี่ลูกคะ
สาม
มีสามลูก โอเค
ว้าครั้งนี้หนู
หนูหนูชอบมันไหมคะ
จะว่า
หนูชอบแอปเปิลไหมคะ
ชอบเออชอบกิน
ชอบ ไหวไหมลูก จิตรกรไหวไหมคะ เป็นหวัด สั่งขี้มูกก่อนไหมคะ
เฮ้ยมันทุเรศดิ
มันจะทุเรศไป อันนี้ทำอะไรต่อคะ
หนูจะทำเป็นต้นไม้ ต้นไม้ใหม่ มันจะเป็นต้นเล็กไม่ใช่ต้นแอปเปิลแล้ว
เป็นต้นอะไรคะต้นใหม่
ต้นไม้เป็นแบบนี้ W
เป็น W ในโอเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าจะเป็น W ไหม
ดูได้อะไรแล้ว
เป็นต้นอะไรนะคะ ต้น W เหรอ
ใช่ เหลือหนึ่งสองสามคนละบุ๊บบุ๊บ
เหมือนแมคโดนัลด์เลย
แล้วก็ลงให้มันเละ คนสีให้มันเละเลย
ตกลงเป็นต้นไม้หรือเป็นงูเนี่ยอ้า
ไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่โบ ดูให้ดีๆนะ
เราจับตาดูให้ดีๆนะ กำลังจะแปลงร่างแล้วนะ
เหมือนไม่ดูหน้ามากเลย เฉลย
ก็เลยเป็นอะไรคะ
เป็นเก้าอี้
เอาเหรอ ไหนดูสิ
มันเหมือนเก้าอี้มากเลย อยู่ใกล้ๆดี
ดูใกล้ๆเลยค่ะ เป็นเก้าอี้
เก้าอี้ ตรงนี้ต้องใหญ่โอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้โอเค มันเหมือนหัวใจ
เอาเป็นหัวใจก็ได้ เอาเป็นเก้าอี้ก็ได้ เก้าอี้หัวใจ
ใช
อ่ะ ก่ลายเป็นวงกลมซะละ
ใส่ซับน้ำก่อน โอ้ยโอเค ศิลปะเยอะมากเลย หนูจะเจอหนูจะทำหัวใจเว้ย
เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆมาดูมาดูเอ่ออีกกันอีกทีนะว่าน้องมิวสิกเนี่ย จะวาดรูปอะไรได้อีกบ้างเนาะ
หัวใจ
หัวใจเหรอคะ
ขออันนี้หน่อย
อ๋อได้ได้อ่ะทางทับไว้ทับไว้ทับไว้ ต่อไปเป็นหัวใจเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะโชว์หัวใจได้เลยค่ะ
เออจะทำแบบนี้ก่อนหนึ่งเอ้ยมันไม่ออก
ถูกใจมากเลยใช่ไหมสีสีน้ำแบบเนี้ย
หนูชอบมากเลย
อ๋อ
ครั้งก่อนสั่งมาจากลาซาด้าหายเลย
หายไปเลยอ๋อ
ใช่ หนูไม่รู้ว่าวางไว้ไหนมันก็หนูก็หายแล้ว
มันเลอะไงแม่ก็เลยเอาไปจัดการละ
เอาไว้ไหนอ่ะ
ก็หนูทำมันเลอะแตกหมดเลยแม่เอาไปทิ้งขยะแล้ว
โอ้ย ตามหนูทำตอนไหนอะ
อันนี้รูปอะไรนะคะ
หัวใจ
หัวใจ อันนี้วาเลนไทน์พอดีเลยนะ
ไม่ใช่มันคือวันตรุษจีน
เอาตัวจริงก็มีหัวใจได้อะ
หัวจีนมันก็สีแดงไง
เออ งั้นเราลาเพื่อนๆไปด้วยรูปหัวใจนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวครั้งหน้า
มันเหมือนสีสีเหมือนน้ำแดงเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าพามาดูกันใหม่ว่า จะวาดรูปอะไรดี วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เออ